โครงงานอาชีพ รายวิชาการงานอาชีพ นำเสนอคุณครูเอมอร วิริยะขันติกุล โรงเรียนพุทไธสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ความเป็นมา ร้าน Crêpe Lab เกิดจากไอเดียอยากทำขนมเครปเย็นที่ทั้งอร่อยและน่ารักสำหรับวัยรุ่นและวัยเรียน เน้นให้ลูกค้าสามารถเลือกท็อปปิ้งเอง เหมือนกับทดลองในห้องแล็บ เป็นการสร้างความสนุกสนานควบคู่กับรสชาติที่หลากหลาย วัตถุประสงค์ 1. สร้างรายได้จากการขายเครปเย็น 2. ฝึกทักษะการวางแผนธุรกิจ การบริหารจัดการ และการตลาด 3. ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการทำงานเป็นทีม ผลประกอบการ รายได้รวมทั้งหมด 1,540 บาท ต้นทุนทั้งหมด 1,340 บาท ต้นทุนต่อชิ้น 13 บาท กำไรสุทธิ 120 บาท แผนการตลาด ใช้สื่อออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ในการโพสต์รูปภาพ ปัญหาที่เจอและการแก้ไขปัญหา 1. ต้นทุนสูงเกินไป ทำให้ได้กำไรน้อย 2. ลดท็อปปิ้ง ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ราคาถูกลง ทำโปรโมชั่น หรือเพิ่มยอดขายทางช่องทางอื่น ๆ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำโครงงาน 1. การเรียนรู้บริหารจัดการร้านและเงินทุน 2. ฝึกการทำงานเป็นทีมและการแก้ไขปัญหาหน้างาน 3. ฝึกคิดเชิงธุรกิจและการวิเคราะห์ตลาด 4. รายได้เสริมจากการขาย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการทำโครงงานครั้งนี้ ขอบคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน สมาชิกทุกคน และลูกค้าที่สนับสนุน ติชม ทำให้งานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี